หนังสือเพลงหน้า 34 34 ด้วยดวงใจยินดี ขอเชิญร่วมอัญชุลี ชนทั่วแดนแผ่นดิน ถวายพรแด่พระองค์ เชิญถวายพระพร ยกยกรวันทา อยู่เบื้องหน้าพระองค์ ด้วยดวงใจยินดี ขอเชิญร่วมอัญชุลี ชนทั่วแดนแผ่นดิน ถวายพรแด่พระองค์
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดา และความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
วันนี้พระศาสนาจักรให้เราได้สมโภชนักบุญยอห์นบัพติสต์บังเกิด พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์นักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วย ช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาป และนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระเจ้าในสวงสวรรค์
และมนุษย์ที่พระองค์ทรงโปรดปรานจงประสบสันติสุขแผ่นดิน
ขอสรรเสริญพระองค์
ขอถวายพระพรแด่พระองค์
ขอกราบนมัสการพระองค์ ขอขอบพระคุณเพราะพระองค์ทรงพระเกียรติเลอเลิศ
พระเจ้าข้าพระองค์คือเจ้าสวรรค์
ทรงเป็นพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรหนึ่งเดียว
พระเจ้าข้าพระองค์คือพระบุตรของพระบิดาและทรงเป็นลูกแกะของพระเจ้า
องค์ผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดฟังข้าพเจ้าทั้งหลายวิงวอนเถิด ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ผู้เดียวศักดิ์สิทธิ์
พระองค์ผู้เดียวคือองค์พระผู้เป็นเจ้า
พระองค์ผู้เดียวสูงสุด
ร่วมกับพระจิตในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระบิดาเจ้า อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงแต่งตั้งนักบุญยอห์นบัพติสต์ให้เป็นผู้เตรียมประชากรไว้รับเสด็จพระคริสตเจ้า โปรดประทานความยินดีฝ่ายจิตใจแก่บรรดาประชากรของพระองค์ และทรงนำจิตใจของทุกคนให้ดำเนินตามหนทางความรอดพ้นและสันติสุขด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือประกาศกอิสยาห์ บรรดาดินแดนชายทะเล และเกาะทั้งหลายเอ๋ย จงฟังข้าพเจ้าเถิด ประชาชนอยู่ที่สุดแดนไกล จงตั้งใจฟังเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าทรงเรียกข้าพเจ้าก่อนที่ข้าพเจ้าจะเกิด ทรงขานชื่อข้าพเจ้าตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา พระองค์ทรงทำให้ปากข้าพเจ้าเป็นเสมือนดาบคม ทรงซ่อนข้าพเจ้าไว้ในร่มเงาพระหัตถ์ของพระองค์ ทรงทำให้ข้าพเจ้า เป็นเสมือนลูกศรแหลมคม และทรงซ่อนข้าพเจ้าไว้ในแหล่งเก็บลูกศรของพระองค์ พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า อิสราเอลเอ๋ย ท่านเป็นผู้รับใช้ของเรา เราจะแสดงสิริรุ่งโรจน์ของเราโดยทางท่าน ข้าแต่ข้าพเจ้ากลับคิดว่า ข้าพเจ้าได้ทำงานเหนื่อยเปล่า ข้าพเจ้าเสียแรงไปเปล่าๆ ไร้ประโยชน์ ถึงกระนั้น รางวัลของข้าพเจ้าอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างแน่นอน และค่าตอบแทนของข้าพเจ้าก็อยู่กับ พระเจ้าของข้าพเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างข้าพเจ้ามาในครรภ์มารดา ให้เป็นผู้รับใช้ของพระองค์ เพื่อนำยาโคบกลับมาหาพระองค์ และรวบรวมอิสราเอลมาอยู่กับพระองค์ บัดนี้พระองค์ทรงตรัสกับข้าพเจ้า แล้วข้าพเจ้าได้รับเกียรติเฉพาะพระพักตร์พระองค์ พระเจ้าของข้าพเจ้าทรงเป็นพละกำลังของข้าพเจ้า พระองค์ตรัสว่า เป็นการน้อยไปที่ท่าน จะเป็นผู้รับใช้ของเรา เพื่อสถาปนาเผ่าพันธุ์ของยาโคบขึ้นใหม่ และรวบรวมอิสราเอลที่เหลืออยู่อีกครั้งหนึ่ง เราจะให้ท่านเป็นแสงสว่างส่องนานาชาติ เพื่อความรอดพ้นที่เราจะนำมาให้ จะได้แผ่ไปจนสุดปลายแผ่นดิน พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า โปรดสดับคำทูลวอนของข้าพระองค์ ข้าแต่พระราชา และพระเจ้าของข้า
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงตรวจสอบ และทรงรู้จักข้าพเจ้า พระองค์ทรงทราบว่าเมื่อใดข้าพเจ้านั่ง เมื่อใดข้าพเจ้าลุก พระองค์ทรงเข้าใจความคิดของข้าพเจ้าแม้อยู่ห่างไกล พระองค์ทรงตรวจสอบเมื่อข้าพเจ้าจะเดินทางและหยุดพัก ทรงทราบบนหนทางทั้งหมดของข้าพเจ้า
โปรดสดับคำทูลวอนของข้าพระองค์ ข้าแต่พระราชา และพระเจ้าของข้า
พระองค์ทรงปั้นส่วนภายในของข้าพเจ้า ทรงถักทอร่างข้าพเจ้าในครรภ์มารดา ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงสร้างข้าพเจ้าให้เป็นดังปาฏิหาริย์ พระราชกิจของพระองค์น่าพิศวง พระองค์ทรงรู้จักข้าพเจ้าอย่างดี
โปรดสดับคำทูลวอนของข้าพระองค์ ข้าแต่พระราชา และพระเจ้าของข้า
บทอ่านจากหนังสือกิจการอัครสาวก เวลานั้นเปาโลกล่าวว่า พระเจ้าแต่งตั้งดาวิดให้เป็นกษัตริย์ปกครองประชากรอิสราเอล ดังที่มีคำยืนยันในพระคัมภีร์ว่า เราพบดาวิดบุตรของเจสซี เขาเป็นคนที่เราพอใจ เขาจะทำตามความประสงค์ของเราทุกประการ จากเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิดนี้ พระเจ้าประทานพระเยซูเจ้าเป็นผู้ช่วยอิสราเอลให้รอดพ้นตามพระสัญญา ยอนเตรียมรับเสด็จพระองค์ ประกาศพิธีล้างให้ประชาชนอิสราเอลทั้งปวงกลับใจ ขณะที่ยอห์นกำลังกระทำภารกิจของตนให้สำเร็จไป เขากล่าวว่า ข้าพเจ้ามิได้เป็นอย่างที่ท่านทั้งหลายคิด แต่บัดนี้ มีผู้หนึ่งกำลังมาภายหลังข้าพเจ้า ซึ่งข้าพเจ้าไม่สมควรจะแก้สายรัดเท้าของเขา พี่น้องทั้งหลาย ผู้เป็นบุตรจากเชื้อสายของอับราฮัม และท่านที่เคารพยำเกรงพระเจ้า พระเจ้าจะทรงส่งข่าวเรื่องความรอดพ้นนี้แก่เรา พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
เชิญยืน
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
ส่วนเจ้าทารกเอ๋ย เจ้าจะได้ชื่อว่าเป็นประกาศกของพระผู้สูงสุด เจ้าจะนำหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อเตรียมทางสำหรับพระองค์
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เมื่อครบกำหนดคลอดนางเอลิซาเบธให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่ง เพื่อนบ้านและบรรดาญาติรู้ว่าพระเจ้าทรงแสดงพระกรุณายิ่งใหญ่ต่อนาง จึงมาร่วมยินดีกับนาง เมื่อเด็กเกิดได้8 วัน เพื่อนบ้านและญาติพี่น้องมาทำพิธีสุนัตให้ เขาต้องการเรียกเด็กว่าเศคาริยาตามชื่อบิดา แต่มารดาของเด็กค้านว่า ไม่ได้ เขาจะต้องชื่อยอน คนเหล่านั้นจึงพูดกับนางว่า ท่านไม่มีญาติคนใดมีชื่อนี้ เขาเหล่านั้นจึงส่งสัญญาณถามบิดาของเด็กว่า ต้องการให้บุตรชื่ออะไร เศคาริยาขอกระดานแผ่นหนึ่ง แล้วเขียนว่าเขาชื่อยอน ทุกคนต่างประหลาดใจ ทันใดนั้นเศคาริยาก็กลับพูดได้อีก เขาจึงกล่าวถวายพระพรแด่พระเจ้า เพื่อนบ้านทุกคนต่างรู้สึกกลัว และเรื่องทั้งหมดนี้ได้เล่าลือกันไปทั่วแถบภูเขาของแคว้นยูเดีย ทุกคนที่ได้ยินเรื่องนี้ต่างก็แปลกใจและถามกันว่า แล้วเด็กคนนี้จะเป็นอะไร เพราะพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่กับเขา เด็กนั้นเจริญเติบโตขึ้น จิตใจของเขาเข้มแข็งขึ้นด้วย เขาอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดาร จนถึงวันที่เขาแสดงตนแก่ประชากรอิสราเอล พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
ยอห์นบัพติสต์ มีวัน ฉลองที่สำคัญ2วันก็คือ วันที่ท่านเกิดมา แล้วก็วันที่ท่านถูกตัดศีรษะวันตายของท่าน วันนี้เราได้ฟังเรื่องราวการเกิดของยอห์นบัพติสต์เป็นเรื่องที่แปลก ในสายตาของคนทั่วไป แต่ในความแปลกนี้ มีสิ่งใหม่เกิดขึ้น พระเป็นเจ้าได้ ให้ ยอห์นบัพติสต์ เกิดใน ครอบครัวของเซคาริยาและเอลิซาเบธ ซึ่ง ในเวลานั้นทุกคนก็รู้ดีว่า เอลิซาเบธ แก่ มีอายุมากแล้วเกินกว่าจะตั้งครรภ์ได้ แต่พระเจ้าก็ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเอลิซาเบธได้ตั้งครรภ์ การเกิดของยอห์นบัพติสต์จึงเป็นการ เกิดมาที่ ทำความรู้สึกแปลกใจให้กับผู้คนทั่วไป ในเรื่องราวที่เป็นความแปลกใหม่นั้น มีสิ่งที่ดีงาม ที่พระเจ้า ทรง กำหนดไว้เป็นแผนการของพระองค์ ผ่านทางยอห์นบัพติสต์ซึ่งภายหลังนั้นท่านจะเป็น ผู้นำทางของพระเมสสิยา พระเจ้ายังคงมีวิธีการของพระองค์ที่บางทีเราคาดไม่ถึง มีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตที่เกินกว่าที่เราจะเข้าใจ มีเรื่องราวที่บางที เรา ต้องการเหตุผลหรือต้องการบางสิ่งบางอย่างเพื่อความชัดเจน พระเจ้าทรง มีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิต ขอเราได้ คิดถึงยอห์นบัพติสต์ ซึ่งพระเจ้าได้ส่งท่านมาในโลกนี้เพื่อทำภารกิจของท่านที่เป็นแผนการของพระ พระเจ้าทำเช่นเดียวกันกับชีวิตของพวกเรา ให้เรานั้นได้อยู่ในที่ที่เราอยู่เพื่อจะได้ทำงานขององค์พระผู้เป็นเจ้า หากว่าบางครั้งบางครามีเรื่องราวที่มันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่เกิดขึ้นในชีวิต บางทีพระเจ้าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ดีงามให้เกิดขึ้นตามมา ขอพระพรของพระได้ช่วยให้เรานั้นได้ ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อที่มั่นคงอยู่เสมอ เราทุกคนต่างก็อยู่ในแผนการของพระที่พระเจ้าจะนำทาง ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเรา และพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลาย นำบรรณาการมายังพระแท่นบูชาเพื่อถวายเป็นเกียรติโอกาสสมโภชวันบังเกิดของท่านนักบุญยอห์นบัพติสต์ ผู้ประกาศว่าองค์พระผู้ไถ่ให้รอดพ้นจะเสด็จมา และได้ยืนยันว่าเสด็จมาแล้วด้วย พระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ เป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริง และเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลทุกสถานแห่งหน เพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น ข้าพเจ้าทั้งหลายขอเทิดเกียรติสรรเสริญพระองค์ โอกาสฉลองนักบุญยอห์นผู้นำหน้าพระผู้ไถ่ พระองค์โปรดให้ท่านเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ พิเศษกว่ามนุษย์ทุกคนที่เกิดจากหญิง เมื่อบังเกิดมาท่านบันดาลให้ทุกคน มีความยินดีทั่วหน้า แม้แต่เมื่อยังไม่ได้บังเกิดมาท่านก็ยังตื่นเต้นยินดี ที่องค์ความรอดพ้นแห่งมนุษยชาติเสด็จมาแล้ว ท่านผู้เดียวเท่านั้นในบรรดาประกาศก ได้ชี้แสดงองค์พระคริสตเจ้า ผู้ทรงเป็นเสมือนลูกแกะช่วยมนุษย์ให้รอดพ้น ท่านได้ทำพิธีล้างประชาชน และล้างองค์ผู้ตั้งศีลล้างบาป ในที่สุดยังได้สละโลหิตเป็นพยานยืนยันถึงพระองค์ท่านอีกด้วย ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายบนแผ่นดินนี้ ขอร่วมเสียงกับเทพนิกรในสวรรค์ ถวายเกียรติสดุดีพระองค์เป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระศรีรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่น ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนและการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคน ที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคน โปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้า นักบุญโยเซฟพระสดาของพระนาง บรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญญาราศีนิโคลัสและบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนาตามที่พระคริสตเจ้าทรงสอน ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง
พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ
แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นพยันตรายทั้งสิ้น โปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาป และปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่าน เราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนจักรของพระองค์ และโปรดให้พระศาสนจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรม ตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสตเจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสตเจ้าแก่กันและกัน
ลูกแก่พระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแก่พระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแก่พระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้า โปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียว แล้วจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสตเจ้า
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายได้ร่วมงานเลี้ยงของพระผู้ทรงเป็นลูกแกะพระเจ้าจนอิ่มหนำแล้ว ขอโปรดให้พระศาสนจักรซึ่งชื่นชมยินดี ในการบังเกิดของนักบุญยอห์นบัพติสต์ ได้รู้ว่าพระคริสตเจ้าซึ่งท่านได้ประกาศว่าจะเสด็จมานั้น จะเป็นผู้บันดาลให้มนุษย์ทั้งหลายมีชีวิตใหม่ด้วยเถิด พระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแด่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หนังสือเพลงหน้า253 253 จงไปเป่าประกาศพระนามของพระเป็นเจ้า แก่ชนทุกหมู่เหล่าให้เข้ามาหาพระองค์ พระจิตเจ้าทรงดลใจทรงข้าไปทั่วแดนดิน นำสันติสุขให้ทุกถิ่นความยินดีให้ปวงประชา ทรงส่งเข้าไป พร้อมกับให้คำสัญญา ว่าจะอยู่คู่ตัวข้าตราบชั่วฟ้าดินมาลาย